สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 502 คลิปนี้พบกับซ้ายเทวดา อรรถชัย แฟร์เท็กซ์ ปะทะกับโยเฮ ซากุไร นักชกชาวญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2550 หรือ 2007 ในศึก NJKF Fighting Evolution 13 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น กติกามวยไทย ในพิกัดน้ำหนัก 61 กิโลกรัม กำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาที พักหนึ่ง นี่ก็เป็นการกลับมาใหม่ใส่ภาษาไทย ซึ่งก่อนหน้านั้นใน EP ที่ 67 ผมใช้เสียงเป็นภาษาไทยอีสาน FC หลายท่าน บอกว่าฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มา EP นี้จัดให้เฉลยภาษาไทย เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาแล้ว เอาละไผเป็นไผนี่แหละอรรถชัย <laughs> โอ้โหขอสู้เอาตกลงกติกาเนี่ยบ่แม่น3ยก5ยกที่ดูเนี่ยเข้าใจบ่ยกที่หนึ่งก็ที่เร็วๆนี่ละกติกาโน่นนี่นั่นคือนี่เข้าใจเนาะพวกโตเนาะว่าจังไดล่ะ5ยกเด้บ่แม่น3เข้าใจเนาะโตไอ้เงา <laughs> เข้าใจว่าสั้นเอากรรมการก็พูดภาษาอีสานได้ด้วย <laughs> อรรถชัยของเรานั้นก็ณตอนนั้นอายุ 27 ปี ส่วนซากุไรอายุ 30 ปี แต่ส่วนสูงเนี่ยโอ้โหได้เปรียบครับ สูง 180 เซนติเมตร ส่วนอรรถชัยของเราก็ 169 เอายกแรกแหกหมานครับมาเอาละซ้ายเทวดา กางเกงน้ำเงิน ส่วนกางเกงลายทางของเหมือนของทหารนั่นแหละ เขาละ นักชกชาวญี่ปุ่น เฮโอโยเฮ <laughs> โยเฮ ซากุไร เอาว่ายังไงสูงยาวเขาดี มวยไทยด้วยท้าทายมากนะอยากจะชกมวยไทย สังเกตดูก็แล้วกันว่าการเต้น นี่จะทำให้เกิดอะไรขึ้น จะเหนื่อยเพราะการเต้นนี่แหละ <laughs> footwork ดีซะเหลือเกินว่ายังไงอรรถชัยของเราไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง ปกติก็ช่วงอายุ 23 ปีเนี่ย เขาให้ไปต่อยมวยสากลด้วย โดยการแนะนำของสมรัก ได้เหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอง เหรียญเงินอะไรต่างๆมามากมาย ส่วนในปี 26 ช่วงนั้น อายุเขา 26 ปี ช่วงอายุ 26 ปี ค่ายแฟร์เทคนี่ก็ไปซื้อตัวมาให้มาชกมวยไทยเลยดีกว่า อุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละครับ แต่ก่อนก็ยังเป็นปอสำราญชัยอยู่อ้าวขยับเข้าหา โน่นโยกโยกโยกเอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เห็นไหม ซ้ายผ่านตลอดนี่อ้าวเต้นได้เต้นไปไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวเหนื่อย โอ้สูงยาวเหรอเดี๋ยวเตะทอนให้มันเท่ากัน ขยับเข้าหากลัวแล้วที่ไหนล่ะสั้นกว่า โอ้โหโอ้หลอกไม่หลอกโอ้โหยาวจริง แสดงว่าตอนเล็กนี่ ป้อนด้วยแม่ป้อนด้วยยีราฟ <laughs> สูงยาวเหลือเกิน 180สมัยก่อนเราก็นึกถึงดีเซลน้อยเนาะ สูงยาวเงี้ยทุกวันนี้เด็กๆสูง180ขึ้นนี่เยอะมวยไทยเราเอ้ากลัวสิโอ้โอ้โอ้สุภาพบุรุษ ไม่ซ้ำไม่เติม ขยับเข้าหา วัดระยะไหมโอ้เขาโอ้โห เกือบไป ว่ายังไงเขาก็ไม่ธรรมดานั่นเนี่ยซากุไรนี่เปิดตัวใน มวยอาชีพของ NJKF เนี่ยก็ชนะ ธรรมดาที่ไหนชนะน็อกด้วย ธรรมดาเหรอ เอาละนี่แหละเขาก็เคยเป็นแชมป์ รุ่นไลท์เวทนะของ WFCA มวยไทยโลกด้วย รุ่น ไลท์เวทคนแรกแล้วนี่แหละอ้าวหมดยกที่หนึ่ง เห็นยาวๆอย่างเงี้ยก็มี ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาในญี่ปุ่นเอ้ายกสองไม่มี slow motion ให้ดูเอ้าสองก็สองครับพี่น้อง เป็นยังไง โอ้อรรถชัยนี่สรรพคุณไม่ต้องไปพูดถึงครับโคตรมวยเทวดา ท่านผู้ชมในบางคนก็คอมเมนต์นะ โน่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่คือการหาข้อมูลการพากย์โอ้ย โอ้ยลูกนี้ โอ้ แม่ ขว้างจากนารายณ์หมุนแขนกลับเนี่ยแบบ กลับหลังเนี่ย ถ้าโดนนี่ ก็มีสิทธิ์นะเนี่ยไม่เต็มเท่าไหร่เอาคืนไป เอาคืนไป จะขว้างจากนารายณ์ละ กลัวที่ไหน สายเทวดารู้หรือยัง ในยุคนั้นก็โอ้โห มีชื่อเสียงในยุคกับแสนไกลแฟร์เทคหรือนฤมลแฟร์เทคด้วยและยังอยู่ค่ายเดียวกันอีกต่างหากเสียบไหมเขาเสียบไหม แต่อรรถชัยนี่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ที่ญี่ปุ่นและต่างประเทศนี่เยอะเยอะกว่าเมืองไทยเราด้วยซ้ำเนี่ย ปัจจุบันเขาก็เปิดค่ายมวยเป็นของตัวเองอรรถชัยมวยไทยยิมที่อ่อนนุชนั่นแหละเอาขยับเข้าหาเตะโอ้โห แต่ โอ้โหล้มทั้งยืนเลยเสาโทรเลขล้มครับพี่น้อง โอ้ เอา สู้ต่อสะเงาะสะแงะแล้วโอ้ยส่งผมนี่เนาะ พี่เลี้ยงก็มีหวีให้ก่อน สะมั่งไหมเนี่ยเอ้ยเนาะเอาขยับเข้าหาเป็นไงเสียบเข่าไปอีกทีหนึ่ง ล็อกของค่อยเสียบไปอีกทีหนึ่ง แม่ อาจจะใช้ธรรมดาสักที่ไหนเอาชกไปไหนแล้ว <laughs> ชกมวย200ไฟเนี่ยเชื่อไหมครับ 90% ที่ชนะ แพ้ตอนนั้นก็แพ้15เสมอ5ตอนนั้นเองสุดยอดเลยอ่ะ180 ครั้งนี่ชนะ คิดดูแล้วกันภายใน200ไฟนะขยับเข้าหา ขยับเข้าหา สิ่งสำคัญที่สุดคือข้อมูลใครก็พลาดได้แต่พยายามหาข้อมูลมาเนี่ยอัน แม่สุดสวิงบิงโก้หายากซะเหลือเกินโดยเฉพาะ ซากุไรเนี่ยโอ้โห คุดคูเอากองก้นกองก้อยขึ้น <laughs> หนักหัวยกตูดขึ้นไปเป็นยังไง ท้องโอ้โห ระหว่างศอกกับหมัด <laughs> หันกิโลบับเลย <laughs> เอานับไปยังลุกขึ้นอีก โอ้โหต้องการเก็บตัวก็ไม่ว่ากันเอา หมดยกโอ้โห หมดยกที่สองใช่ไหมครับท่านผู้ชมเอาที่สองก็ที่สอง เหนื่อยแล้ว เนี่ยอากาศร้อนสักเลยเอายกสาม เอาสามก็สาม <laughs> ก็ว่าจะดื่มน้ำสักหน่อยเนี่ยเอาขยับเข้าหาซ้ายเทวดาโดนถีบสักกระเด็นไป300 เมตรเอาขยับเข้าไปเสียบเข่าไปอีกทีหนึ่งล็อกของก้อยอ่ะอย่าทุ่ม <laughs> กรรมการห้ามแม่ น่าสงสารเลยเดี๋ยวหลังเขาหักทำไงเนี่ย ยิ่งบอบบางดูโอ้โห ซ้ายผ่านตลอดล็อกเอง <laughs> เล่นข้างหลังเลย แม่ เป็นยังไงเอาสะเงาะสะแงะนะสะเงาะสะแงะโดนแข้งยังกระสน สนต้องลมเลยเอา ขยับเข้าไปโอ้วัดระยะด้วยโอ้ยไม่รู้จะทำไงเสียบอีก เอาแป้งศอกไปอีกดอกหนึ่ง ดูแล้วก็น่าสงสารดูดิ ศอกไม่โดนแต่ตัวเองหมุนตัวล้มลงไปเอาทีบสกัดเถอะ เป็นไงโอ้ยกองก้นกองกอยเนาะ เอา พอหรือยังเนี่ยพอหรือยัง แหมยังไม่พอเก็บตัวยังไม่พอเอาต่อไปสิครับพี่ต่อไปเอาโดนเข้าไปอีกดอกหนึ่ง รู้ไหมนี่แชมป์ทั้งลุมพินีและราชดำเนินด้วยรู้ยัง ตอนนั้น มวยดังๆในประเทศไทยโอ้โหอัดมาเยอะแล้วโอ้ เป็นยังไงเป็นยังไง ยัง กองก้นกองกอยขึ้นมา <laughs> โอ้โห เอาชกต่ออีกเอายังไม่พออีกเอาแม่รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นแสนชัย หรือสามกอ แล้วก็ใครอนุวัฒน์พวกนี้เจอมาแล้วนำศักดิ์น้อยอย่างเงี้ยลำน้ำมูลอย่างเงี้ยเฉลิมเพลินพลเอยเทิดเกียรติเอยก้องพิภพเอย เจอ แม่อรรถชัยมาแล้วครับพี่น้อง คงจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ พอแล้ว <laughs> นอนขอหมอนแน่ขอหมอนแน่เนี่ยโอ้โห บอบช้ำเลยล่ะครับท่านผู้ชม พูดถึงอรรถชัยของเราเมื่อกี้นี่ก็ผ่านมวยยอดเกรดเอมาทั้งนั้นเลยนะ ลงไปชกต่อยที่ต่างประเทศมาแล้วก็มีชื่อเสียง ไปเป็นครูมวยมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ได้การรับรองจากค่ายแฟร์เท็กซ์นี่แหละขึ้นชื่อค่ายแฟร์เท็กซ์ไปเป็นอาจารย์มวย
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ